ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Guide Around รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปกินช็อป เที่ยว วันนี้รายการ Guide Around และสาวเปรี้ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวคาเฟ่ย่านมีนบุรีค่ะ คาเฟ่แห่งนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Saffon Hill Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์ยุโรปย่านมีนบุรี ตกแต่งเรียบหรูคลาสสิก บรรยากาศสบายๆ เหมาะกับการมานั่งชิลมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็ให้บริการทั้งอาหาร เครื่องดื่ม เบเกอรี่ โดยทางร้านนะคะก็จะมีเมนูเด่นๆ หลากหลายเมนูเลยค่ะ แถมยังขึ้นชื่อเรื่องของหมูกรอบอีกด้วยค่ะ บอกเลยว่าคอหมูกรอบนะคะ ต้องห้ามพลาดค่ะ จะเด็ดแค่ไหนนั้นลองตามเปรี้ยวไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการ Guide Around นะคะ วันนี้กลับมาพบกับเปรี้ยวอีกครั้งค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่ย่านรามคำแหง ชื่อว่า Saffon Hill Cafe ค่ะ รู้หรือเปล่าคะท่านผู้ชมว่าร้านแห่งเนี้ย ตรงนี้เลยนะ เมื่อก่อนนะมันเป็นภัตตาคารมาก่อน เราก็อยากรู้กันว่าเนี่ยจากภัตตาคารมาเป็นคาเฟ่เนี่ย มันจะเป็นแนวไหนยังไง เดี๋ยวลองเข้ามาดูกันนะคะ ทุกคนมา กับคุณพีนะคะ เจ้าของร้าน Saffron Cafe ค่ะ ที่มาที่ไปคุณพีทำไมถึงมาเปิดคาเฟ่คะ
จริงๆตรงเนี้ยนะครับตอนแรกเนี่ยเราต้องการเปิดขึ้นมาเป็นโรงแรมก่อนแต่ว่าตอนที่เราเปิดโรงแรมเนี่ยก็คือกลายมาเป็นว่าติดโควิดพอดี
อ๋อ
เราก็เลยแบบคิดว่าเอ้ยเราต้องหาอะไรทำละหากิจการอะไรสักอย่างมาเพื่อทำให้มันอยู่รอดเราก็อยากใช้แบบอะไรที่มันแบบเรามีอยู่แล้วสถานที่หลายๆอย่างเราเลยตัดสินใจแบบทำข้างล่างเป็นคาเฟ่เลยครับผม
อ๋อก็เลยเปิดเป็นคาเฟ่แล้วคาเฟ่แนวเนี้ยเขาเรียกว่าสไตล์อะไรอะคะ
จริงๆคาเฟ่แนวเนี้ยก็จริงๆมันมีหลายอย่างที่แบบผสมผสานกันอยู่ข้างในนี้มันคล้ายๆจะเป็นแบบแนวอ่า European Mid-Century
อ๋อ
เราก็จะออกแนวแบบวินเทจนิดนึงนะครับ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้ครั้งแรกเลยนะคะว่ามันจะมีแนวนี้ด้วย
ครับผม
ก็คือร้านคุณพีอ่ะไม่ได้ตกแต่งเองแต่ต้องมี interior ช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อร้านมันก็เลยออกมาแบบแบบดูน่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นตอนแรกอ่ะเดินเข้ามาแบบมันดูเป็นตึกเฮ้ยข้างในจะเป็นยังไงนะเดินเข้ามาโอ้
ครับ อืม
ร้านอบอุ่นน่ารักมากเหมือนแบบนัดนั่งคุยงานได้เลยโอ้แบบความคิดแบบไอเดียแบบดีมากแล้วร้านเนี่ยคุณพีเปิดมานานหรือยังอะคะ
ผม อ่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณปีอีกนิดนึงนะครับ
ปีนิดนิดกว่าที่แบบว่าลูกค้าจะติดเราหรือว่าลูกค้าจะรู้จักร้านเราเนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
อืมจริงๆของเราไม่ค่อยนานนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าสถานที่แห่งเนี้ยคือเมื่อก่อนจะเป็นภัตตาคารชื่อดังมาก่อนแถวเนี้ยคือคนย่านเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะเคยมาที่นี่กันอยู่ละ ทีเนี้ยพอเรากลับมาเปิดเนี่ยคนเขาวนกลับมาเขาก็จะแบบปากต่อปากกันว่าตอนนี้มีคาเฟ่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะ
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ครับผม
ก็ถ้างั้นถ้าพูดแบบนี้คาเฟ่ที่นี่ต้องเป็นคาเฟ่ที่ไม่ใช่ทานแต่กาแฟอย่างเดียวต้องมีอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่มันมาแล้วแบบต้องทานแล้วอิ่มแล้วก็อร่อยเขาก็เลยกลับมาบอกปากต่อปากด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับผม
ถ้างั้นน่ะคุณพีแบบถ้ามาร้านคุณพีแล้วเนี่ยคุณพีมีเมนูที่แบบแนะนำได้ไหม
จริงต้องบอกว่าเมนูแนะนำของเราเนี่ยที่ขายดีที่สุดอยู่ ชื่อเมนูข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะครับ
อ๋อ อืมชื่อเมนูก็น่าทานมากเลยค่ะเดี๋ยวหนูต้องจัดแน่เมนูเนี้ย
คือของเราเนี่ยจุดขายจะเป็นที่หมูกรอบนะครับหมูกรอบเราเนี่ยจะกรอบมาก
อ๋อ
คือกรรมวิธีของเราเนี่ยจะผ่านการ ไม่ได้เข้าเตาอบธรรมดาเราใช้วิธีโบราณ
อ๋อมันมีวิธีที่ซับซ้อนขึ้น
จะตากแดด จะจะใช้การตากแดดเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงถึงจะนำมาทอดผ่านกรรมวิธีต่างๆเพื่อออกมาเป็นหมูกรอบ
ใช้วิธีที่แบบว่าซับซ้อนแต่ออกมาแล้วอร่อยแล้วก็มันแปลกไม่เหมือนที่อื่นทุกคนทานแล้วแบบว่าต้องติดใจทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะติดใจครับผม
อืม
อีกเมนูหนึ่งเนี่ยจะเป็นชื่อบะหมี่หมูกรอบ Saffron Hill
โอ้
คือที่เราตั้งชื่อเมนูเนี้ยว่าหมูกรอบ Saffron Hill เนี่ยเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของทางร้านครับจนมีวันหนึ่งแบบทางเชฟเนี่ยเขาชอบทำอาหารแล้วเขาทำบะหมี่หมูกรอบมาให้เรากินแล้วแบบเรารู้สึกเฮ้ยมันอร่อยว่ะ
มันอร่อย
ก็เลยแบบลองใส่ซอสใส่อะไรเข้าไปแล้วลองทำหน้าตาให้มันดูดีเอามาขายก็คือแบบอร่อยเลย
อร่อยเลยขายดีเลยเป็นเมนูที่แนะนำของร้าน
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะแล้วอีกหนึ่งเมนูล่ะคะ
จะเป็นสเต็กไก่อลาสก้าครับผม
อืม
ครับผมเมนูนี้ก็หลายๆร้านก็ก็จะมีแต่ว่าคือของเราจะใช้ไก่ชิ้นโตๆแล้วซอสของเราเนี่ยก็คือทำเอง
คือสามเมนูนี้ถ้ามาทุกคนค่ะต้องสั่งนะคุณพีบอกแล้วนะต้องสั่งนะคะแล้วก็ถ้าเป็นคาเฟ่ละมันจะมีแต่อาหารก็ไม่ใช่อยากให้แนะนำเมนูน้ำเมนูกาแฟด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับก็จริงๆกาแฟร้านเราเนี่ยใครมาก็ติดใจกาแฟร้านเราเนี่ยเมล็ดที่ใช้ก็จะเป็นเมล็ดนอกอย่างเดียว ก็จะเป็น blend ของทางร้านที่แบบเราคิดขึ้นมาเองครับผม
อืม
เมนูแนะนำเนี่ยเราที่ลูกค้าสั่งกันเยอะๆเนี่ยก็จะเป็น White Malt Coffee หรือว่าถ้าเกิดจะเป็นคนที่ไม่กินกาแฟเนี่ยก็จะมี non coffee เหมือนกันชิซูโอกะมัทฉะลาเต้เมนูนี้นะครับเรานำเข้าชาเขียวมาจากเมืองชิซูโอกะเลยคือจะค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องความแบบหอมของตัวชาแล้วก็เอามาผสมกับทางนมสูตรพิเศษของเราเนี่ยก็จะทำให้แบบกลมกล่อมมากๆครับ
อ๋อ
ก็จริงๆพวกเมนูโซดาเราเนี่ยก็คือมีให้เลือกหลากหลายนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ก็ที่อยากแนะนำก็จะเป็นเมนูส้มโซดานะครับคือ ส้มโซดาเนี่ย ก็จะมีแบบข้างล่างเป็นเหมือนไซรัปส้มจะเป็นไซรัป homemade ของของทางเราที่เราทำขึ้นมาเอง
แล้วก็คุณพีเรามีเมนูอะไรแนะนำละอย่างหนูอ่ะบอกตรงมาครั้งแรกเมื่อกี้ก็แบบยังว่างง
ครับผม ก็จริงๆร้านเราเนี่ยก็ตั้งอยู่ในโซนมีนบุรีนะครับ
ๆอ่า
ตั้งอยู่บนถนนรามคำแหงทางเข้าของร้านเราเนี่ยจะแอบสังเกตยากนิดนึงต้องเลยซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่มานิดนึงนะครับจนเจอปั๊มน้ำมันซัตโก้
อ่า
ของเราเนี่ยอยู่ซอยกำแพงติดกับปั๊มน้ำมันซัตโก้เลยเข้ามาสุดซอยเพจร้านเราก็เป็นอ่า Saffron Hill Cafe เลยนะครับผม
โอเค
ก็ตรงตัวชื่อคาเฟ่เลยก็สามารถ Add ไลน์ add ก็ได้นะครับ เป็น แอท Saffron Hill มีนบุรี
ค่ะ บอกเบอร์โทรของการติดต่อร้านคุณพีหน่อยนะคะเผื่อเขาจะโทรมาถามกันก่อนว่ามายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าหก นะครับ แปดสี่เก้า สองหกสี่หนึ่ง นะครับผม
ช่วงเวลาเปิดปิดของร้านล่ะคะคุณพีขา
ครับผมโซนคาเฟ่เนี่ยเราเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับ แต่ว่าเรา
ค่ะ
last order ตั้งแต่หกโมงละ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม
แล้วก็วันนี้นะคะ คุณพีค่ะ อยากให้คุณพีฝากร้านคุณพีหน่อยค่ะ
ก็ร้านเราก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับ ที่เกิดมาจากความตั้งใจจริงของผมเอง แล้วก็ทีมงาน ก็ค่อยๆพัฒนาสูตรกันมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็เรียกว่าอร่อยแน่นอน confirm ครับผม ก็มากันเยอะๆนะครับ
เห็นเปรี้ยวพาไปชิมอย่างนี้แล้วก็อยากจะชิมกันใช่ไหมคะ ใครที่อยากได้รูปสวยๆ และอาหารอร่อยก็ลองไปที่ร้านดูได้นะคะ และในช่วงหน้ารายการ Guide Around จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต่อนั้น ติดตามในช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนโดย Victoria Nail and Spa โรงเรียนสอนทำเล็บฉบับจับมือทำ เริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สอบถามโทร ศูนย์เก้าเจ็ด สามเก้าสี่ สี่หกสี่สี่ หรือ add ไลน์ที่บาร์โค้ดด้านหน้าได้เลยค่ะ